ค่ะมาถึงตอนสุดท้ายของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการหมักนะคะเรามาต่อกันที่ secondary metabolite หรือว่าสารเมตาบอไลต์ทุติยภูมินะคะ สารเมตาบอไลต์ทุติยภูมิเนี่ยเป็นสารที่ผลิตเมื่อเซลล์มีการเจริญเติบโตเต็มที่ไปแล้ว แล้วก็มีโครงสร้างที่ซับซ้อน ยังไม่ทราบหน้าที่แน่ชัดนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยสารที่เป็นเมตาบอไลต์ทุติยภูมิเนี่ยจัดว่าไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเจริญของเซลล์นะคะเรามาดูว่าจุลินทรีย์เนี่ยเราผลิต secondary metabolite ไปทำอะไรได้บ้างนะคะ สารกลุ่มแรกที่เราจัดว่าเป็น secondary metabolite เนี่ยก็คือ antibiotic นั่นเอง ทุกคนจะคุ้นเคยกับ antibiotic หรือยาปฏิชีวนะดีอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถผลิตยาโดยใช้เชื้อจุลินทรีย์ของเรานั่นเอง ยาปฏิชีวนะตัวแรกที่เราค้นพบก็คือเพนิซิลินนะคะ ผลิตจากเชื้อราชื่อว่า Penicillium notatum นะคะ อันนี้คนที่ค้นพบได้ Nobel Prize ไปแล้วนอกจากเชื้อราที่สามารถผลิต antibiotic ได้นะคะ ก็ยังมีพวก soil filamentous bacteria ก็คือแบคทีเรียที่อยู่เป็นเส้นสายในดินนะคะ พวกกลุ่ม Actinomyces Streptomyces นะคะสองกลุ่มนี้เป็นแบคทีเรียที่มีความสามารถในการผลิต antibiotic ได้เยอะมากนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ย antibiotic ที่ผลิตได้เนี่ยจะผลิตจาก Actinomyces หรือ Streptomyces เนี่ยเป็นจำนวนเยอะที่สุดนะคะ เมื่อเทียบกับจุลินทรีย์ในกลุ่มอื่น รวมถึงมีแบคทีเรียบางชนิด อย่างเช่นบาซิลัสบางสายพันธุ์ก็สามารถผลิต antibiotic ได้ antibiotic เราผลิตมาก็นำไปใช้เป็นยารักษาโรคนั่นเอง เวลาเราติดเชื้อเราก็รับประทาน antibiotic เข้าไปเพื่อไปฆ่าเชื้อที่เราได้รับมานะคะ antibiotic เนี่ยถ้าจำได้นะคะในยุคที่เป็น Golden Era นะคะก็จะค้นพบ antibiotic เนี่ยประมาณ 12,000 ชนิดเนาะเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปคือมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเหลือ antibiotic ที่ใช้กันจริงๆ แค่ไม่กี่ชนิดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ antibiotic ที่ยังคงมีใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้ผลิต antibiotic ชนิดนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น Streptomyces kanamyceticus นะคะ ก็ผลิตยาปฏิชีวนะชื่อว่าคานาไมซินจุลินทรีย์ในกลุ่มนี้จัดเป็นในจุลินทรีย์ในกลุ่ม Actinomyces เป็นต้นนะคะ หรือพวก Polymyxin B ผลิตจาก Bacillus polymyxa นะคะ อันนี้จัดเป็นแบคทีเรียที่สามารถผลิตสปอร์ได้นะคะ ก็จะมีหลายชนิดแต่ว่า ที่ยกตัวอย่างอยู่ในสไลด์นี้ก็ยังเป็น antibiotic ที่ยังใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะคะ มีอีกหลายชนิดมากเลยที่เขาไม่ถูกใช้แล้ว เนื่องจากว่าการใช้ antibiotic ในการรักษาเนี่ยมันก่อให้เกิด ผลข้างเคียงในการใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเหลือเฉพาะตัวที่สามารถใช้ได้นั่นเอง Secondary metabolite ชนิดถัดไปนะคะจัดเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการทำลายแมลง หรือเราเรียกว่า entomopathogen นะคะ ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการทำลายแมลง หรือใช้จัดว่าเป็นยาฆ่าแมลง แต่ว่าเราใช้ตัวเซลล์ของจุลินทรีย์นั่นแหละที่เป็นตัวไปฆ่าแมลงนะคะ การใช้จุลินทรีย์ทำลายแมลงหรือ entomopathogen พวกนี้นะคะ เราสามารถผลิตจุลินทรีย์ในถังหมักเราได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เวลานำไปใช้เนี่ยมันไม่เป็นอันตรายต่อพืชคนและสัตว์ เนื่องจากมันจะไปทำลายเฉพาะแมลงเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น environment friendly นะคะ เพราะว่ามันไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ทำลายเฉพาะแมลงอย่างเดียว มีประสิทธิภาพในการฆ่าแมลงได้ดี ยกตัวอย่างเช่น สปอร์ของ Bacillus popilliae นะคะ ตัวนี้ใช้ควบคุมแมลงที่เป็น Japanese beetle ได้นะคะ อันนี้เป็นแมลงนะคะ Japanese beetle ที่บอกหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเวลาปลูกพืชมันก็จะกินใบจนหมดนะคะ เราสามารถเอาสปอร์เนี่ยไปโปรยไว้ตามต้นไม้นะคะ พอ beetle พวกนี้มันกินสปอร์เชื้อราสปอร์ของแบคทีเรียเข้าไปมันก็จะตายนะคะ อันนี้มันจำเพาะต่อกลุ่มของแมลงเนาะ ก็จะมีลายตัวหนึ่งนะคะ Bacillus เป็นแบคทีเรียนะคะ แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ในการควบคุมแมลงได้อย่างมีผลดีเช่นกัน เช่น ตัวนี้นะคะเป็นเชื้อรา Entomophaga maimaiga นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเชื้อราที่เป็น entomorph เวลาแมลงที่เป็น ตอนที่ยังเป็นหนอนเนาะ พวก gypsy moth เนี่ยก่อนจะเป็นแมลงหน้าตาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นหนอนแมลงมาก่อนเนาะ เวลาหนอนแมลงเนี่ยมันไปกินสปอร์ของเชื้อราตัวนี้เข้าไป มันก็จะตาย เกิดการติดเชื้อแล้วก็จะตายไป เป็นการควบคุม ประชากรของ gypsy moth นะคะ เชื้อราตัวนี้มันก็เลยถูกตั้ง nickname ว่า gypsy fungi เพราะมันไปฆ่าแมลงที่ชื่อว่า gypsy moth นั่นเอง อันนี้เป็นหน้าตาของสปอร์ของ เชื้อราตัวนี้นะคะ มันก็จะเข้า seed เป็น ผนังหนาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พอหนอนของแมลงตัวนี้มากินมันก็จะตายนะคะ อันนี้เราใช้ จุลินทรีย์โดยตรงไปให้แมลงกินแล้วทำให้แมลงตาย จัดว่ามันเป็นจุลินทรีย์ที่เราใช้ทำลายแมลงนะคะ อันนี้ก็จัดเป็น secondary metabolite เช่นเดียวกัน ตัวมัน มีความเป็นพิษต่อแมลง กับอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจัดว่าเป็นยาฆ่าแมลงเลยหรือ insecticide สารที่ใช้ในการฆ่าแมลง อันนี้เป็นสารที่ผลิตจากจุลินทรีย์นะคะ แล้วนำไปใช้ควบคุมประชากรของแมลง อันแรกเลยเป็นตัวอย่างที่อาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ เป็นแบคทีเรียชื่อ Bacillus thuringiensis นะคะ เชื้อตัวนี้นะคะจะผลิต toxin ที่ชื่อว่า BT toxin ก็คือมาจากชื่อ genus แล้วก็ species นั่นเอง ก็คือ Bacillus thuringiensis ก็กลายเป็น BT toxin นั่นเอง เป็น toxin ที่ผลิตจากเชื้อ Bacillus ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย BT toxin เนี่ยเขาก็จะเอามันจะมีลักษณะเป็นคริสตัลตกผลึกนะคะ เขาก็เอาไปโปรยไว้ตาม พืชไร่ต่างๆ ที่เราต้องการทำลายแมลง เวลาแมลงเนี่ยมากินผลึกของ BT toxin เข้าไปนะคะ ตอนแรกเนี่ย BT toxin มันก็อยู่ในรูปที่มันไม่ active นะคะ มันก็ทำลายใครไม่ได้ แต่พอหนอนกินเข้าไปนะคะ พอไปอยู่ในลำไส้ของหนอนเนี่ย เอนไซม์ในลำไส้ของหนอนเนี่ย มันจะไป activate ตัวที่เป็น toxin นะคะทำให้ toxin ตัวนี้มัน active ขึ้นมา พอ toxin active เสร็จปุ๊บ toxin ตัวนี้นะคะ มันก็จะไปจับกับ receptor ที่ผนังลำไส้ของหนอน ไปจับกับ receptor ที่ผนังลำไส้ของหนอนทำให้ receptor เนี่ยมันสูญเสียความสามารถในการเลือกผ่านของสารทำให้มันไม่สามารถดูดซึมสารอาหารผ่านลำไส้ได้ ในที่สุดหนอนก็จะอดตายนั่นเอง ทวนอีกรอบนะคะ toxin เป็นรูปผลึกตอนแรกไม่ active กินเข้าไป หนอนกินเข้าไป ไปเจอเอนไซม์ในลำไส้ทำให้ toxin เนี่ยถูก activate จากไม่ active กลายเป็น active นะคะ พอ active เสร็จมันไปจับกับ receptor ที่ผนังลำไส้ของหนอนทำให้สูญเสียความสามารถในการเข้าออกของสารนะคะทำให้มันดูดซึมสารอาหารผ่านลำไส้ไม่ได้ พอมันดูดซึมสารอาหารไม่ได้ มันก็อดตายนั่นเอง อันนี้คือการใช้ BT toxin ในการกำจัดแมลงนะคะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น NPV นะคะ NPV ย่อมาจาก Nuclear Polyhedrosis Virus นะคะ เป็นไวรัสชนิดหนึ่งเนาะที่มีความสามารถในการฆ่าหนอนได้เช่นกัน แต่ว่าอันนี้จะแตกต่างนิดนึงนะคะ ตรงที่ ตัวที่เป็นไวรัสเนี่ยเขาจะเอาไปฝังไว้ใน โมเลกุลที่เขาเรียกว่า virion นะคะ ไปฝังไว้ในโมเลกุลที่เรียกว่า virion นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย หนอนพอไปกินโมเลกุลนี้เข้าไปนะคะ พอเข้าไปอยู่ในลำไส้ พอในลำไส้ของหนอนเนี่ยมันก็จะมี pH ที่เป็นด่าง พอกินเข้าไปเสร็จไอตัวที่เป็น virion ตัวนี้นะคะ มันก็จะถูกเบรกออกมา ตัวไวรัสที่อยู่ข้างในมันก็จะออกมานะคะ แล้วมันก็จะไป ทำลายผนังเซลล์ของลำไส้หนอนนั่นเอง พอผนังเซลล์ของลำไส้หนอนมันถูกทำลายหนอนก็ตายนั่นเองนะคะ กลไกอาจจะคล้ายๆ BT toxin แต่ว่าตัวนี้เป็นไวรัสนะคะ BT toxin เป็น toxin ที่ผลิตจากแบคทีเรีย ชื่อว่าบาซิลัส แต่ NPV เนี่ยเป็นไวรัสนะคะ Nuclear Polyhedrosis Virus ใช้ในการควบคุมประชากรของหนอนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้จัดเป็นยาฆ่าแมลง เพราะว่าเวลาหนอนกินเข้าไปทำให้หนอนเนี่ยตายนะคะ secondary metabolite ตัวถัดไปนะคะ เป็นพวกฮอร์โมนต่างๆนะคะ หรือสารประกอบบางอย่างที่มันผลิตขึ้นมา แต่เราไม่รู้ว่ามันผลิตมาทำอะไรนะคะ แต่ว่ามันสามารถนำไปใช้แอปพลิเคชันทางด้านอื่นได้นะคะ เอาตัวแรกก่อน จิบเบอเรลิน จิบเบอเรลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนของพืชนะคะ เราสามารถผลิตจิบเบอเรลินได้จากเชื้อรา Gibberella fujikuroi นะคะ ตัวนี้เป็นเชื้อราที่ผลิตฮอร์โมนจิบเบอเรลินให้เราได้ ปกติจิบเบอเรลินเนี่ยมันต้องไปสกัดจากพืชนะคะ เนื่องจากฮอร์โมนตัวนี้ ถ้าเราสกัดจากพืชเนี่ยเราจะได้ความเข้มข้นของฮอร์โมนในปริมาณน้อย แล้วก็ต้องใช้จำนวนพืชเยอะมากถึงจะได้ ฮอร์โมนตัวนี้ออกมานะคะ แต่พอเรามาผลิตโดยเชื้อราตัวนี้นะคะเราก็สามารถผลิตจิบเบอเรลินได้ในถังหมักเนี่ยเราก็ได้ เพิ่ม ความสามารถในการผลิตฮอร์โมนจิบเบอเรลินเรานั่นเองฮอร์โมนจิบเบอเรลินเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไร เอาไปใช้ในการกระตุ้นการงอกของเมล็ดเร่งการเกิดดอกผลได้ ก็คือเอาไปเป็นฮอร์โมนพืชใช้ในเกษตรกรรมนั่นเอง นะคะ สารอีกตัวหนึ่ง ที่จัดเป็น secondary metabolite เช่นเดียวกัน ก็คือสารประกอบพวกแอลคาลอยด์ก็จะมีตัวหนึ่งนะคะราชื่อ Claviceps ราตัวนี้มันเป็นสาเหตุของโรค ergot ในข้าวเรนะคะ ก็เวลาข้าวเรมันติดเชื้อราตัวนี้ข้าวเรก็จะมีลักษณะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ สีดำๆรามันจะทำให้ข้าวเนี่ยกลายเป็นสีดำนะคะ เขาเรียกว่าโรค ergot of rye ก็คือเป็นโรค ergot ในข้าวเรนั่นเอง เชื้อราตัวนี้มันสามารถสร้างสารพิษได้ สารพิษที่มันสร้างเนี่ย มีหลายตัวนะคะ พวก ergometrine ergometrine ergotamine แล้วก็ ergotaminine นะคะ พวกนี้เป็นสารพิษที่ผลิตจากเชื้อรา Claviceps ตัวนี้นะคะ พวกสารพิษพวกนี้แหละ มันมีความเป็นพิษสูงทำให้เกิดอาการ ergotism ergotism คือมีอาการปวดร้าวทั่วตัวสูญเสียแขนขาเนื่องจากเซลล์ตาย แล้วก็ทำให้มีอาการประสาทหลอนได้ แล้วก็ทำให้หญิงมีครรภ์เนี่ยแท้งได้ด้วย เนื่องจากสารประกอบพวกนี้มันเป็นในกลุ่มแอลคาลอยด์ที่มีพิษสูงนะคะ ถ้าเกิดเราไปกินข้าวแบบนี้เนาะที่มันถูก infect ด้วยเชื้อรา Claviceps เนี่ยเราอาจจะได้รับสารพิษพวกนี้เข้าไป ที่พูดมาเนี่ยเป็นข้อเสียของสารประกอบอัลคาลอยด์ที่ผลิตจากเชื้อรา Claviceps แต่เนื่องจาก ความเป็นพิษของมันเนี่ยนะคะทำให้หญิงมีครรภ์แท้งได้ ทางการแพทย์เขาเลยเอาสารตัวนี้มาประยุกต์ใช้ ในทางการแพทย์นะคะ โดยเขาใช้ในการกระตุ้นการบีบตัวของมดลูกระหว่างคลอดได้ เพราะว่ามันทำให้หญิงมีครรภ์แท้งได้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยปรับมาใช้ ถ้าคนไหนที่เวลาคลอดลูกแล้ว มดลูกไม่เกิดการบีบตัวแล้วก็ไม่เกิดการคลอดนะคะทำให้ บางทีทารกอาจจะตายในครรภ์ได้ เขาเลยใช้สารประกอบอัลคาลอยด์พวกนี้มาฉีดให้นะคะ แล้วเพื่อให้ มดลูกเนี่ยถูกกระตุ้นการบีบตัวแล้วก็สามารถคลอดลูกได้ตามปกตินะคะ ก็เป็นการปรับนำสารพิษมาใช้ในทางการแพทย์นั่นเองนะคะ กับสาร ที่ผลิตโดยจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ 4 นะคะ ก็คือจัดเป็นพวก microbial conversion คำว่า microbial conversion เนี่ย เราอาจจะได้ยินศัพท์คำอื่น ยกตัวอย่างเช่น bioconversion biotransformation จัดว่าเป็น microbial conversion เช่นเดียวกันนะคะ ต้องใส่ substrate ลงไปเพื่อให้เชื้อของเราเนี่ยเปลี่ยน substrate ไปเป็น product ให้ได้นะคะ กระบวนการนี้เราอาศัยเซลล์จุลินทรีย์หรือเอนไซม์ที่อยู่ในตัวเซลล์จุลินทรีย์ของเราเนี่ยเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหรือเป็น biocatalyst ของปฏิกิริยานั่นเองนะคะ biotransformation เนี่ยก็คือต้องใส่สารลงไปเพื่อให้เซลล์แบคทีเรียหรือเซลล์จุลินทรีย์เราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็น product นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราใส่พวก substrate ที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ใส่เข้าไปได้เป็น biomass ของแบคทีเรียออกมาก็ได้ หรือว่าใส่ preform substrate ออกไปได้เป็น product ออกมา โดยที่เราถือว่าตัวเซลล์นะคะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ เรามาดูกันว่า microbial conversion เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การผลิต 2 เฮปทานอนตัวนี้นะคะ เป็นสารตั้งต้น นะคะ ของการผลิตพวกโพลิเมอร์ต่างๆ เรซินต่างๆนะคะ เขาก็จะผลิตจาก octanoic acid นะคะ ใส่ octanoic acid เข้าไปให้เชื้อรา Penicillium roqueforti เราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น 2 เฮปทานอนนะคะ หรือ ตัวนี้นะคะ การผลิตอนุพันธ์ของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน เราใส่ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเข้าไป Aspergillus ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนไปเป็นอนุพันธ์ของมันและนำไปใช้ได้นะคะ อย่างตัวนี้ Aspergillus niger นะคะ ใส่กลูโคสเข้าไปเปลี่ยนให้กลายไปเป็น citric acid ก็ได้ กับ Microbial conversion นะคะ มันมีข้อดีหลายอย่างคือ มันสามารถผลิตสารที่มีโครงสร้างซับซ้อนได้ แล้วก็สามารถทดแทนการผลิตโดยวิธีทางเคมีได้ ยกตัวอย่างเช่น พวกสารสังเคราะห์สเตียรอยด์ต่างๆนะคะ สารสังเคราะห์สเตียรอยด์เนี่ย เนื่องจากมันมีโครงสร้างที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีโครงสร้างใหญ่ เวลาผลิตทางเคมีเนี่ย เขาจะต้องค่อยๆเปลี่ยนหมู่ฟังก์ชันของสารประกอบตัวนั้นไปเรื่อยๆ จนได้สารประกอบตัวสุดท้ายที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนการผลิตทางเคมีเนี่ยมันใช้ขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็จำนวนขั้นตอนเนี่ยเยอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การสังเคราะห์สเตียรอยด์พวกคอร์ติโซน เพนิโซน พวกนี้นะคะ ถ้าใช้การผลิตทางเคมีเนี่ยจะใช้ขั้นตอนประมาณ 37 ขั้นตอน แต่พอเราปรับมาใช้วิธี ที่เป็น microbial conversion ของเราเนี่ยลดขั้นตอนได้เหลือเพียงแค่ 11 ขั้นตอนเองนะคะ จาก ตอนแรกนะคะ ต้นทุนในการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 เหรียญนะคะ ลดเหลือต้นทุนการผลิตประมาณ 6 เหรียญเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถใช้จุลินทรีย์ในการเปลี่ยนสาร เราลองมาดูนะคะว่าจุลินทรีย์เปลี่ยนสารเนี่ยเปลี่ยนอย่างไร อย่างเช่นแผนภูมินี้นะคะ จากตัวแรกนะคะเขาใช้ chemical reaction เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก่อน 11 ไดออกซีคอร์ติโซนก่อนนะคะ จากนั้นเขาก็ใช้เชื้อรานะคะ Curvularia นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้เป็นไฮโดรคอร์ติโซน เสร็จแล้วไฮโดรคอร์ติโซนเนี่ยสามารถเปลี่ยนต่อเป็นเพนิโซโลนก็ได้โดยใช้ Corynebacterium simplex นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนต่อเป็นคอร์ติโซนโดยใช้ chemical reaction แล้วก็เปลี่ยนต่อด้วย Corynebacterium simplex นะคะ กลายเป็นเพนิโซนก็ได้นะคะ จะเห็นว่าแต่ละส่วนนะคะ ถ้าเราใช้ เชื้อจุลินทรีย์ในการเปลี่ยนสารตั้งต้นไปเป็น ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มันก็จะช่วยลดขั้นตอนได้ ไม่งั้นขั้นตอนส่วนที่เป็น chemical reaction เนี่ย อาจจะต้องใช้มากกว่า 1 step ขึ้นไปนะคะ ในการเปลี่ยนสารนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ microbial conversion หรือการเปลี่ยนจากสาร substrate ของเราให้กลายไปเป็น product นะคะ เรามาดูว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่ผลิตโดยจุลินทรีย์ที่แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มเมื่อกี้นะคะ เราเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรหลักๆเลยที่เรารู้เยอะๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยหนีไม่พ้นก็คืออุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม เนื่องจากเราสามารถผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยได้โดยตรงจากเชื้อจุลินทรีย์ เช่นการผลิตเบียร์ ผลิตไวน์ผลิตภัณฑ์ที่เป็น Dairy Product ต่างๆ พวกโยเกิร์ต Fermented Food ผักดอง ถั่วดองนะคะเทมเป้นัตโตะพวกนี้ก็จัดเป็นใช้จุลินทรีย์หมักแล้วนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารออกมานะคะ กับในอุตสาหกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เรา มีส่วนร่วมเยอะเลยก็คืออุตสาหกรรมยานะคะ เพราะว่าเราสามารถผลิตแอนติไบโอติกซึ่งใช้เป็นยารักษาโรคติดเชื้อได้ ผลิตสเตียรอยด์ได้ ผลิตอินซูลินหรืออินเตอร์เฟอรอนได้ อันนี้เป็น สามารถใช้เป็นยาในการรักษาโรคได้ รวมถึงในอุตสาหกรรมยาเนี่ยเราก็มีการผลิตวัคซีนได้ด้วยนะคะ โดยใช้ไวรัสเนาะ กับอีกอุตสาหกรรมหนึ่งเขาจัดว่าเป็นสารเคมีที่มีคุณค่าทางอุตสาหกรรมนะคะ เช่นพวกเอนไซม์ต่างๆ ที่เอาไปใช้ต่อในอุตสาหกรรมอื่น อุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมกระดาษอุตสาหกรรมผงซักฟอกเป็นต้นนะคะ หรือว่าสารเคมีที่สามารถนำไปใช้ต่อในอุตสาหกรรมอย่างอื่น เช่น การผลิตเอทานอลนำไปใช้เป็นไบโอเอทานอลทดแทนพลังงาน การผลิต lactic acid นำไป polymerize กลายเป็น PLA หรือพลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพเป็นต้นนะคะ กับอันสุดท้ายเราสามารถใช้การผลิตทางจุลินทรีย์เนี่ยผลิตอาหารเสริมได้ เช่นพวก single cell protein นะคะ พวกยีสต์ พวกสาหร่าย รวมถึงการผลิตพวกกรด amino acid ทดแทนคุณค่าของสารอาหารจากอาหารชนิดอื่นได้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอุตสาหกรรมหลักที่การผลิตหรือผลิตภัณฑ์ทางจุลินทรีย์เนี่ยเราเกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ อันนี้ก็ขอจบบทนี้แค่เพียงเท่านี้นะคะ